สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Felicity Love Tarot นะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคลิป pickacard กันเหมือนเช่นเคยนะคะ กับ topic น่ารักน่ารักของเราค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เฟย์ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนค่ะ ที่ให้การสนับสนุนช่องของเฟย์กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันนะคะ หวังว่าจะดูกันไปเรื่อยๆ อยู่เป็นเพื่อนกันไปนานๆเลยนะคะสำหรับ topic ของเราในวันนี้ค่ะ ก็คือสิ่งที่ไพ่อยากบอกเกี่ยวกับคน toxic ในชีวิตคุณ สิ่งที่ไพ่อยากบอกเกี่ยวกับคน toxic ในชีวิตคุณ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเราให้ไพ่บอกกันค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เฟย์มีการ์ดให้เลือกสามใบนะคะ อันนี้การ์ดใบที่หนึ่งค่ะ การ์ดใบที่สองค่ะ แล้วก็การ์ดใบที่สามค่ะ เลือกการ์ดใบที่คุณชอบได้เลยนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วค่ะ เฟย์ทำ time stamp ไว้ให้นะคะในช่อง description box แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ เลือกเวลาของการ์ดใบที่คุณชอบได้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะดูกันนะคะ จะใช้ไพ่ใบนี้นะคะกับ การทำนาย ลักษณะหรือพลังงานของคุณในตอนนี้นะคะ แล้วก็เฟย์จะ เปิดเพิ่มอีกสองใบนะคะ อืม ในตอนนี้ค่ะ เฟย์รู้สึกว่าคุณนะคะกำลังรู้สึกเหมือนกับ ช่วงนี้คุณอารมณ์ฉุนเฉียวหงุดหงิดง่ายอะค่ะ หรือไม่ก็ เมื่อไม่นานมานี้อาจจะมีเรื่องให้คุณรู้สึกแบบรู้สึกโกรธนะคะ เพราะว่า anger เนี่ยมันคือการการโกรธแบบแบบอารมณ์ชั่ววูบอะค่ะ เหมือนมีใครทำอะไรที่ไม่ถูกอกถูกใจคุณ แล้วคุณก็มีอารมณ์ปรี๊ดขึ้นมาสักระยะหนึ่งอะนะคะ แล้ว อ พอตั้งหลักได้พอเวลาผ่านไปอะคุณก็รู้สึกสับสนนะคะ รู้สึก ครุ่นคิดว่าอืมสิ่งนั้นสิ่งนี้ไอ้สิ่งที่คุณทำให้สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกปรี๊ดแตกอะนะคะ มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง มันเป็นเพราะอะไรนะคะ คนคนนั้นทำทำไม ทำเพื่ออะไร มีที่มาที่ไปของการพูดการทำคืออะไร คุณพา คุณไม่เข้าใจ คุณไม่เข้าใจค่ะ หลังจากที่คุณรู้สึกว่าคุณโกรธเสร็จแล้ว คุณรู้สึกหงุดหงิด คุณไม่เข้าใจ แล้วคุณพยายามที่จะทำความเข้าใจ ในสิ่งที่เกิดขึ้น ทำความเข้าใจคนคนนั้น คนที่ทำให้คุณโกรธ คนที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดีอะค่ะ แล้วสุดท้ายอะค่ะ ก็รู้สึกว่าพอเวลาผ่านไปแล้วอะค่ะ เวลาก็ช่วย ทำให้คุณน่ะใจเย็นลงนะคะ แล้วคุณก็เหมือนกับว่า โอเค รู้แล้ว อืม คุณมาโฟกัสที่ตัวเองแล้วล่ะค่ะ ไม่ว่าอะไรก็ตามอะที่มันเกิดขึ้นแล้วคุณจะรู้สึกแย่ คุณนึกได้แล้วว่ามันไม่ได้มีผลกับชีวิตของคุณเลย แล้วก็ โฟกัสในสิ่งที่คุณควรจะทำดีกว่า เสียพลังงานชีวิต เสียเวลาชีวิตนะคะ ที่ มัวไปโฟกัสหรือมัวไปคิดเกี่ยวกับ ความโกรธ สิ่งที่ทำให้โกรธ คนที่ทำให้โกรธ หรือสถานการณ์นั้นๆนะคะ มัน มันเป็นอะไรที่เปลืองพลังงานชีวิต เปลืองเวลานะคะ คุณก็เลยตัดสินใจได้แล้วว่า อ่ะ เดี๋ยวลืมมันไปช่างมัน แล้วก็โฟกัสสิ่งที่คุณต้องทำต่อนะคะ อันนี้คือพลังงานของคุณนะคะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะ ใช่ไหมคะ ถ้าใช่ก็ ฟังต่อได้นะคะ แต่ถ้าไม่ใช่เราอยากจะฟังต่อก็ถือว่าฟังเล่นๆขำๆนะคะ ไม่ต้องเอาไปคิดมาก ไม่ต้องเอาไป คิดว่ามันเป็นตัวเองหรืออะไรนะคะ ก็ปล่อยผ่านนะคะ ฟังเล่นๆได้นะ เดี๋ยวเราให้ทาโร่สำรับนี้นะคะ บอกกันค่ะว่า ไพ่นะคะ ไพ่สำรับนี้ของเฟย์นะคะ เขาชื่อว่า เขาชื่อว่า Sleepwalking Tarot นะคะ ไพ่สำรับนี้ของเฟย์นะคะ อยากจะบอกอะไรนะคะ กับท่านที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เกี่ยวกับคน toxic ในชีวิตคุณนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับคน toxic ในชีวิตคุณ คน toxic มีหลายแบบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะ คน toxic ของคุณเนี่ยเป็นคนแบบไหนนะคะ แล้วไพ่อยากจะบอกอะไร อยากบอกอะไรเกี่ยวกับคน toxic นะคะ <coughs> อืม <coughs> พลังงานของไพ่นะคะ ไพ่ของเฟย์ที่อยากจะบอกคุณที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะว่าถ้าตอนนี้คุณนะคะรู้สึกว่าคุณเจอกับคน toxic ในชีวิตแล้วคุณรู้สึกรู้สึกแย่ค่ะ คนที่มีความ toxic เนี่ยเขาก็ไม่ได้เกิดมาแล้วก็ toxic อะนะคะ ต้นเหตุของมันน่ะมันต้องมีใช่ไหมคะ มันก็มีที่มาที่ไปของการที่เขาเป็นคนแบบนั้นนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมี มีเรื่องเกี่ยวกับ childhood trauma ค่ะ มันก็ childhood trauma ปมในวัยเด็กค่ะ ก็มันแต่ละคนก็จะ เฟย์ไม่ได้พูดหมายถึงว่า look down หรืออะไรนะคะ คือทุกๆคนนะคะจะมีปมนะคะในวัยเด็กที่เก็บไว้ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ว่าว่ามันจะแสดงออกมาในลักษณะของเป็นลบหรือเป็นบวกหรือว่าอพอเริ่มเติบโตมาเริ่มเรียนรู้แล้วอะค่ะ จะได้รับการ จะได้รับการดูแลให้ให้เป็นคนที่คิดใฝ่ไปในทางลบหรือว่าในทางบวกนะคะ แล้ว คน toxic ที่คุณเจอในชีวิตในตอนนี้ค่ะ เขาเองอ่ะเป็นจริงๆมันไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็น toxic อะไรที่มันยิ่งใหญ่มากมายอะนะคะ เป็นแค่ เป็นแค่เพียงเขาอะรู้สึกว่าเขาต้องการให้ ใครๆมาสนใจเขาหรือว่าต้องการที่จะเป็นจุดที่ให้คนมาโฟกัสเขาบ้าง มองเห็นเขาบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วเขาก็แค่ทำไปโดยที่ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ไม่ได้มีเจตนาร้ายหรือว่าไม่ได้อยากให้คุณเอ่อรู้สึกไม่ดีนะคะ ไม่ได้อยากให้คุณเอ่อ ถูกเกลียดหรือว่าไม่ได้อยากให้คุณเกลียดเขาหรือเขาไม่ได้เกลียดคุณ แต่สิ่งที่เขาทำอะค่ะ เขาไม่ได้คิดมากขนาดนั้น เขาคิดแค่ว่าเขาก็แค่อยากทำอะไรก็ได้อะค่ะ ให้ให้มีใครมองเห็นเขาบ้าง ดังนั้นแล้วเนี่ยวิธีการที่เขาจะทำคือเขาทำอะไรก็ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ จากคนที่ไม่ได้เขาเรียกว่าเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในชีวิตประจำวันนะคะอาอาจเป็นไปได้นะว่าสถานการณ์ของคุณนะคะ อืมเป็นคนที่เป็นคนที่ไกลกันเลยแหละ Chariot เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ จริงๆแล้วไม่ได้เป็นเรื่องราวที่แบบว่าใหญ่โตหรืออะไรอะค่ะ ไม่ได้อยู่ในชีวิตด้วยซ้ำอะ เฟยมีความรู้สึกว่าเอาจริงๆอะคนรอบตัวในชีวิตของคุณในสังคม ของคุณนะคะไม่ได้ไม่ได้ toxic อะไรเลยนะคะ แต่ว่า คน toxic ที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะ ที่ไพ่เปิดขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นคน toxic ในในโลกออนไลน์หรือว่าในแพลตฟอร์มต่างๆนะคะอาอาจจะมี อาจจะมีการพูดจาหรือคอมเมนต์ไม่ดีต่อใจหรือว่าคุณไปอ่านเจออะไรก็ตามด้วยความบังเอิญแล้วแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่โอเคอะค่ะ คุณก็แค่รู้สึกว่า หงุดหงิดจังไม่ชอบเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จริงๆแล้ว อืม คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ของเฟย์นะคะ ไม่ใช่จากเฟย์นะคะ จากไพ่ คำแนะนำจากไพ่อะค่ะ บอกว่าให้คุณนะคะ อย่าไปใส่ใจอะไรมาก เพราะว่าเขาอะค่ะ ก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้มีผลกับชีวิตของคุณจริงๆอะค่ะ ถ้าปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านนะคะ ก็ให้ให้อยู่นิ่งๆอะค่ะเอ่ออย่าไปรู้สึกอะไรกับมันนะคะ ถ้าคุณทำไม่ได้ คุณก็อาจจะบล็อก อาจจะปิดกั้นการมองเห็นหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ อย่าไปเก็บมันมาคิด เพราะว่าการที่เขาทำอะเขาไม่ได้คิดนะคะ แล้วเขาก็ไม่ได้อยู่ในชีวิตคุณ เขาไม่ได้สำคัญขนาดนั้น และที่สำคัญนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่บอก ไพ่บอกว่าเขาทำอะไรแบบไหนนะคะ เขาทำให้คนอื่นไม่สบายใจ เขาทำให้คนอื่นรู้สึกแย่ เดี๋ยวเขาอะค่ะ ก็จะได้รับผลนะคะ ก็จะมีคนเข้ามาตอบโต้เขา มาพูดจา มาทำให้เขารู้สึกแย่เหมือนกันนะคะ แล้วเคสของเขาอะค่ะ มันอาจจะหนักกว่าความรู้สึกที่คุณได้รับนะคะ เพราะว่าเขาคงไม่ได้ ท๊อกซิก กับคุณคนเดียวแน่ๆ ยิ่งอยู่คนละคนละที่ยิ่งไม่ได้เจอกัน ยิ่งอยู่ในช่องทางของการออนไลน์แพลตฟอร์มต่างๆ อย่างนี้ด้วยแล้วอะค่ะ ยิ่ง ยิ่งจะ ยิ่งจะโดน โดนคนพูดจาหรือว่าคนทำร้ายความรู้สึกได้มากกว่าค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ อย่าไปใส่ใจเลยนะคะ อย่าไปใส่ใจ เอ่อ จะบอกว่าอย่าไปเสียเวลาดีกว่านะคะ เพราะว่าอารมณ์ของเราอะค่ะ ความสุขของเราเนี่ย น่าจะเก็บไว้ให้คนรอบข้างนะคะ ที่มีตัวตนในชีวิตเราจะดีกว่านะคะ อันนี้ปล่อยเขาไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาอะก็จะได้รับผลของเขาที่เขาทำให้คนอื่นรู้สึกแย่เองนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับท่านที่เลือกการ์ดใบที่หนึ่งนะคะ ถ้าคุณเจออยู่ก็ใจเย็นๆนะ ปล่อยมันไปนะคะต่อกันเลยนะคะ สำหรับท่านที่เลือกการ์ดใบที่สองก็คือการ์ดใบนี้นะคะ เฟจะ เปิดไพ่นะคะสำรับนี้นะ อีกสองใบนะ เพื่อให้พลังงานที่กระจ่างชัดเจนมากขึ้นนะคะ อืม ในช่วงนี้ค่ะ คุณมีพลังงานที่ค่อนข้างที่จะมี อยากคิดอยากทำอะไรใหม่ๆนะคะ เอ่อ มีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้น มีการลงมือทำนะคะ อะไรบางอย่างที่ อ่า คุณรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวดีๆของคุณ แล้วก็คุณไม่ได้บอกใครนะคะ เรื่องนี้ก็ อ่า อาจจะยกตัวอย่างเช่นคุณได้เริ่มทำธุรกิจอะไรบางอย่าง แล้วก็ ทำแบบเงียบๆอะนะคะ ไม่ได้มีใครรู้ว่าคุณทำอะไร แต่ว่าสิ่งที่ผู้คนรอบข้างเขาสังเกตได้ก็คือ พอคุณเลิกงานหรือว่าเลิกเรียนนะคะ คุณก็จะกลับบ้านเร็วนะคะ ไม่ค่อยโอเอ ไม่ค่อยไปแวะนั่นแวะนี่ละนะคะ ก็เพื่อนก็จะแบบว่า เอ๊ะ ผุบผุบโผล่โผล่เนาะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย มาบ้างไม่มาบ้าง กองสองเป็นอะไรของเขาอะ อะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆเขาก็จะสงสัยนะคะ แต่ว่าคุณไม่ได้บอกใครจริงๆ มันเป็น มันเป็นความสนุกของคุณนะคะ แล้วคุณก็อยากที่จะทำมันให้สำเร็จอะค่ะ ถ้าเกิดว่าใครจะรู้นะคะ ว่าคุณทำอะไร คุณก็อยากที่จะให้ผลงานผลลัพธ์ของมันนะคะ เป็นตัวบอกทุกคนเองนะคะ ดังนั้นแล้วช่วงนี้จะ จะต้องการพื้นที่ส่วนตัวมากเป็นพิเศษ จะใช้เวลาอยู่กับตัวเองเป็นส่วนใหญ่นะคะ ในการทำนู่นทำนี่ทำนั่น หรือว่าในการครุ่นคิดอะไรบางอย่างของคุณน่ะนะคะ ไม่ค่อยที่จะ เล่าอะไรให้ใครฟัง ไม่ค่อยพบปะสังสรรค์ใครนะ อยากที่จะทำมันให้ดี แล้วก็ให้ผลของมันเป็นคนประกาศให้ชาวโลกได้รู้แทนนะคะ อ่า พลังงานน่ารักมากๆนะคะ พลังงานคุณดีมากเลยอะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า อ่า ไพ่ทาโร่นะคะ ของเฟย์นะ เขาอยากจะ บอกอะไรนะคะ เกี่ยวกับคน ท๊อกซิก ในชีวิตคุณนะคะ ในขณะที่คุณกำลังแฮปปี้อยู่กับสิ่งที่ตัวเองคิดนะคะ สิ่งที่ตัวเองทำโดยที่ยังเป็นความลับอยู่เนี่ยนะ ไพ่ทาโร่อยากจะบอกอะไรคุณคะ เกี่ยวกับคน ท๊อกซิก ในชีวิตคุณ อืม คุณเข้าถ้ำจริงๆด้วยอะค่ะ อ่า โอเคนะคะ ไพ่ทาโร่ของเฟย์นะ อยากจะบอกคุณเกี่ยวกับคน toxic ในชีวิตคุณนะคะว่าคน toxic ในชีวิตคุณน่ะ เขาก็พยายามนะที่จะสืบที่จะค้นที่จะหานะคะว่าตัวคุณนะคะเอ่อหายไปไหนทำอะไรยังไงกันแน่เขาอยากรู้นะคะ ความเป็นไปในชีวิตคุณเพื่อที่เขาอะค่ะจะได้เอาไปพูดต่อนะคะ หรืออาจเป็นไปได้ว่าเขาอยากจะรู้เพื่อเอาไปเมาส์เอาไปปล่อยข่าวลือค่ะ คน toxic ในชีวิตคุณนะคะ ก็คือสายเมาส์มอยนะคะ เขาจะอืมเหมือนกับว่าต่อหน้าคุณเนี่ย เขาก็จะดีกับคุณนะคะ ตีสนิทกับคุณ พูดคุยกับคุณเหมือนแบบเหมือนดีเหมือนเป็นห่วงเป็นใยอะค่ะ เพื่อที่จะได้เก็บข้อมูลคุณเยอะๆนะคะ แล้วพอเขาได้รู้ข้อมูลคุณแล้วเขาก็จะเอาคุณไปพูดนะ แล้วยิ่งตอนนี้อะค่ะ คุณค่อนข้างที่จะเก็บตัวด้วยแล้วนะ เขาก็ยิ่งรู้สึกว่าเขาอยากรู้อะค่ะ คุณหายไปไหน คุณเก็บตัวไปทำไม คุณทำอะไรอยู่ เขาอยากรู้นะคะ แล้วก็ในตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ยังมีอาการปล่อยข่าวหรือว่าพูดถึงคุณกับคนอื่นๆ ทำให้คุณดูคลุมคลุมเครือค่ะว่าคุณทำอะไรนะ คุณเงียบไปเลย คุณแอบซุ่มทำงานอะไรหรือเปล่า หรือว่าคุณไปมีปัญหาอะไรในชีวิตไหม ปกติแล้วอ่ะ คุณก็ยิ่งเป็นคนที่แบบมีปัญหาชีวิตบ่อยๆอยู่นะคะ หรือว่ามีใครทำอะไรให้โกรธหรือเปล่า ก็จะเหมือนกับแทนที่จะอยู่เงียบๆ พอไม่เจอคุณหรือว่าไม่ค่อยเห็นคุณแล้วอะค่ะ แทนที่จะอยู่เงียบๆ ไม่พูดถึงคุณหรือว่าให้เรื่องของคุณมันเงียบไปตามที่แบบมันควรจะเป็นใช่ไหมคะ แต่เขากลับยังเอาคุณนะคะไปพูดกับคนนั้นคนนี้ยังถามถึงคุณยังไปแบบว่า อืมกองสองหายไปไหนอะเออใครทำอะไรให้เขาโกรธหรือเปล่า วันนั้นเห็นเขาหน้าบึ้งๆนะ มีใครทำอะไรหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่า เขาทะเลาะกับแฟนไหม หรือว่าเงินไม่พอใช้ เห็นเขาพูดกันอยู่นะว่าเอ่อช่วงนี้เหมือนกับว่ากองสองอยากทำอาชีพเสริม เอ๊ะ หรือไปแอบทำอาชีพเสริม หรือว่าไปเป็นหนี้นอกระบบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คน toxic ของคุณคนเนี้ยเขาเขาแบบ พูดเก่งนะคะ พูดเก่งจินตนาการเก่งอะมโนเก่งนะคะ เขาก็พูดไปเรื่อยนะคะ ทั้งเรื่องสถานะการเงินการงานความรักนะคะ หรือว่าเรื่องอารมณ์เหวี่ยงๆของคุณ เรื่องการที่คุณไม่ไม่ค่อยมีจิตใจสงบนิ่ง หรือว่าในบางครั้งก็นิ่งซะจนเย็นชาอะไรแบบเนี้ย หรือแม้กระทั่งโยงไปเรื่องความรักความสัมพันธ์อะไรแบบเนี้ย สรุปก็คือเรื่องมโนล้วนๆนะคะ ไม่ได้มีเรื่องจริงนะ ไพ่เดอะมูนขึ้นเรื่องมโนล้วนๆ เรื่องที่เขาคิดจินตนาการขึ้นมาเองนะคะ เขาใช้เวลา ของเขาอะค่ะ คน toxic คนนี้เขาใช้เวลาของเขาในการมโนเรื่องคุณนะคะ เขาให้ความสนใจคุณมากนะคะ อาเฟจะไม่เปิดไพ่ว่าเขาเป็นใครแล้วทำไมเขาสนใจเรื่องของคุณมากนัก แต่ที่แน่ๆคือเขาสนใจเรื่องของคุณจริงๆค่ะ แล้วยิ่งคุณน่ะเฉย ยิ่งคุณนิ่ง ยิ่งเขาไม่ค่อยพบ ไม่ค่อยเห็นคุณ ไม่ได้มีข่าวอัปเดตกับคุณนะคะ เขายิ่งรู้สึกไม่โอเคนะคะ เขาก็จะพยายามไปพูดคุยไปเสาะหาไปถามคนนั้นคนนี้ แต่ถ้าเขาได้เจอคุณ เขาได้คุยกับคุณแล้วก็แน่นอนค่ะ ข้อมูลของคุณนะคะ แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะ พี่เขานะจะสามารถจินตนาการขึ้นมาได้อีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปพูดให้ทุกคนนะคะ เขาฟังได้นะ <laughs> แต่ดูแล้วนะคะ ท่าทางจะไม่ค่อยมีใครเชื่อเขาเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าสิ่งที่เขาพูดถึงคุณเนี่ย มันเกินจริงไปเยอะเลยนะคะ แบบมีแต่มีแต่คำพูดที่ค่อนข้างที่จะเวอร์ๆหน่อยนะ อืม อ่ะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับท่านที่เลือกการ์ดใบที่สองค่ะ ต่อกันเลยนะคะ สำหรับท่านที่เลือกการ์ดใบที่สามก็คือการ์ดใบนี้นะคะ เดี๋ยวเฟย์จะเปิดเพิ่มอีกสองใบนะคะ เพื่อให้ มีความชัดเจนเนาะ ขยาย ตัวตนของคุณเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในช่วงนี้นะคะ พลังงานของคุณนะคะ เหมือนกับคุณตระหนักรู้ได้ว่านะคะ อะไรอะไรในรอบตัวคุณมันดู มันดูไม่จริงอะ มันดูไม่จริง มันดูเฟก มันดู ประดิษฐ์ไปหมดเลยนะคะ คุณรู้สึกว่าแบบนี้ไม่ค่อยโอเค แต่โชคดีนะคะที่รู้ทันนะคะ แบบนี้ไม่ค่อยโอเค โชคดีที่รู้ทันดังนั้นแล้วอ่ะคุณใช้ชีวิตอย่างมีสติมากเลยนะคะ ไม่ว่าใครก็ตามเข้ามาพูดอะไรกับคุณน่ะ คุณจะยังไม่เชื่อ ยังไม่ฟัง ยังไม่ได้ใส่อารมณ์ใส่ความรู้สึกอะไรเข้าไปก่อนนะคะ คุณจะนิ่งๆ แล้วคุณก็จะคิดว่า สิ่งที่เขาพูดคืออะไร หัวใจสำคัญคืออะไร เขาต้องการอะไร เขาถึงพูดแบบนี้ เขาถึงทำแบบนี้ หรือเขาถึงพิมพ์แบบนี้นะคะ คุณยังไม่ใส่อารมณ์ลงไปนะ แล้วพอคุณนะคะ คิดได้แล้วอ่ะ คุณก็มาเหมือนกับว่าทำความเข้าใจมัน แล้วก็ เออ อืม ช่างมันเถอะ พักดีกว่า อย่าไปใส่ใจเลย มีเรื่องที่ต้องใส่ใจมากกว่านี้นะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะคุณนะคะ ถ้าเป็นสถานการณ์ในชีวิตจริงเนาะ อาจจะเป็นไปได้ว่ามีคนคนนึงมาพูดจากับคุณแบบนี้ แล้วพอลับหลังคุณก็ไปพูดจาในเรื่องเดียวกันกับคนนึง แล้วมันออกไปอีกในลักษณะนึง แล้วพอคุณรู้คุณก็เหมือนกับว่าปลงๆอะค่ะ แล้วก็เออดีนะที่ได้รู้ไว้ว่าเขาเป็นคนนิสัยแบบนี้ แล้วก็ห่างๆไว้ดีกว่านะคะ อยู่ไกลๆไว้ดีกว่าสำหรับคนแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่า เรื่องราวคล้ายๆแบบนี้นะคะ มันเกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียนะคะ ในแพลตฟอร์มต่างๆที่ มี account ใดๆ หรือว่ามีกลุ่มเพื่อนมาพูดจาอะไรให้รู้สึกแบบนี้ค่ะ คุณก็รู้สึกว่าอืมช่างมันเถอะ แล้วก็ปล่อยมันไปนะคะ ไม่ได้มี ไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตคุณ เพราะว่าคุณมีสตินะคะ ที่จะคิด ที่จะฟัง ที่จะเชื่อ ที่จะอ่านนะคะ อ่า คุณมีสติในการรับสาร แล้วก็มีสติในการใช้ชีวิตมากๆเลยนะคะ ในช่วงนี้นะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่ของเฟยนะคะ อยากจะบอก อะไรนะคะ เกี่ยวกับคน toxic ในชีวิตคุณนะคะ คนที่เลือกกองที่สาม ไพ่ของเฟยนะ อยากจะบอกอะไรนะคะ เกี่ยวกับคน toxic ในชีวิตคุณนะ คน toxic มีหลายแบบ เดี๋ยวเราก็จะได้รู้กันเลยนะคะว่าชีวิตของคุณนะ คนกองที่สาม คน toxic ในชีวิตคุณนี่เป็นคนแบบไหน อื้อหือ สีน้ำเงินขึ้นเยอะนะคะ อืม คน toxic ในชีวิตคุณนะคะ มีแนวโน้มเป็นไปได้สูงมากนะคะ ที่จะเป็นคน ต่อหน้านะคะ บุคลิกภาพใสซื่อบริสุทธิ์พูดจาดีนะคะ มีความเป็นมิตร ดูห่วงใยนะคะ ดูแคร์ ดูแบบว่า พูดจาท่าทางบุคลิกภาพดีนะคะ น่าไว้ใจน่าเชื่อถือเลยทีเดียวนะ พูดเพราะแต่งตัวดี มีฐานะ มีตำแหน่งที่ดีนะคะ คุณเคยให้ความเคารพนับถือเขาด้วยค่ะ คุณเคยยกให้เขาเป็นคนที่คุณจะปรึกษาหารือ คุณจะเชื่อใจเขาได้ คุณจะไว้ใจเขาได้ คุณให้เขาเป็นผู้ใหญ่ในชีวิตคุณเลยล่ะค่ะนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้เป็นผู้ใหญ่ในชีวิตคุณ คุณก็จะมองเขาดีมากๆ เป็นคนดี เป็นคนมีศีลธรรม เป็นคนพูดจาดีอะไรแบบนี้นะคะ แล้วคน toxic ในชีวิตคุณคนนี้ค่ะ ก็ อืม หลบหนีตัวตนของตัวเองไม่ได้ การละครก็คือการละครนะคะ เขาเล่นละครไม่ได้ตลอดเวลา มันมีช่วงโมเมนต์ที่คุณนะคะ รู้สึกเอะใจนะคะ แล้วก็ไม่ไว้ใจในสิ่งที่เขาคิดเขาทำนะคะ ด้วยตัวของคุณเองอะค่ะ คุณตื่นรู้ได้ด้วยตัวของคุณเองด้วยเซนส์บางอย่างนะคะ ว่าเขาคนนั้นจริงๆแล้วเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของเหตุการณ์หลายๆอย่างนะคะ คนคนนี้ค่ะ เขาไม่ได้คิดดีกับคุณเลยนะคะ เขาไม่ได้คิดดีกับคุณเลย เขายังคิดนะคะว่า เขายังคิดเลยว่าปัญหาอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ คำแนะนำที่เขาให้ไปหรือว่าความห่วงใยที่เขาแสดงออกมา มันเป็นแค่ มันเป็นแค่การแสดงเฉยๆอะค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว เวลาที่คุณประสบกับเรื่องแย่ๆในชีวิต ประสบความพังในชีวิต เขาเองก็ไม่ได้ ไม่ได้สนใจอะค่ะ เขาก็หลีกลี้หนีหายไปจากคุณนะคะ ถ้าบางท่านนะ ฟังถึงตรงนี้แล้วจะมองว่าก็ไม่ได้ทุก ก็ไม่ได้ toxic นี่ มันเป็นชีวิตของ ของคนในปกติอยู่แล้วที่ ที่จะต้องเอาตัวรอดนะคะ แต่สำหรับคนเนี้ย ทำไมเฟยถึงบอกว่าเขา toxic มันเป็นเพราะว่าในตอนแรกจุดเริ่มต้นนะคะ เขามาดีมาก เขามาห่วงใย เขามา เขามาทำให้หลงไว้ใจหลงรักได้อะค่ะ แต่พอมีปัญหานะคะ ก็ทิ้งไปเลยหรือตัวเขาเองอะค่ะ อาจจะเป็นคนสร้างปัญหาหรือเดินเกมปัญหามาตั้งแต่ต้น แล้วพอทุกๆอย่างมันเกิดขึ้น เขาก็แค่หนีคุณไป ปล่อยคุณไป เพิกเฉยไม่สนใจคุณนะคะ อ่า แล้วมันก็ค่อนข้างชัดว่า เขาไม่เอาไม่รู้จักไม่สนิท ไม่ได้เกี่ยวข้องกัน แล้ว พอคุณจับได้แบบนั้นนะคะ คุณพลิกผันแก้สถานการณ์ชีวิตคุณขึ้นมาได้ เขาก็กลับมา แล้วก็บอกว่า เป็นยังไงบ้าง ไม่ได้ไม่ได้คุยกันตั้งนานอ๋อยังจำได้ไหมตอนนั้นที่เราทำนั่นนั่นนี่นี่ด้วยกันมันโอเคมากเลยมันสนุกมากเลยนะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ ท๊อกซิกมากๆนะคะ ไม่ว่าจะในความสัมพันธ์ของการทำงานนะคะ การใช้ชีวิตประจำวันหรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ในลักษณะของคนรัก การมีสัมพันธ์ลึกซึ้งหรือว่าความสัมพันธ์ในลักษณะใดก็ตาม แบบนี้ ท๊อกซิกมากๆนะคะ แล้วคนนี้ค่ะ คนที่คุณควรระวังนะคะ คือคนที่เขาเข้ามาดีกับคุณ แล้วพอคุณมีปัญหา เขาหายไป พอคุณตั้งตัวใหม่ เขากลับมา คนคนนี้ล่ะค่ะ มนุษย์ ท๊อกซิกในชีวิตคุณ ถ้าคุณไม่ระวังเขาจะอยู่ไปยาวๆนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการ pick a card ของเราในวันนี้ค่ะ ถ้าชอบนะคะ เฟย์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ